Good morning, student. How are you? Oh, very good. ดอกบัวน้อยลอยชูช่อ หัวหน้าบอกค่ะ เลขที่3
นักเรียนให้หมูทำความเคารพสวัสดีค่ะแม่ครูและเพื่อนเพื่อนทุกคนค่ะ
วันนี้แม่ครูมีคำคล้องจองต้นไม้ มาให้เด็กๆอ่านนะคะ เด็กๆอ่านตามแม่ครูก่อนทีละวรรคนะคะ โอเค รับทราบ คำคล้องจอง ต้นไม้ ต้นไม้นั้นมีชีวิต อย่าได้คิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้จะเสียใจ ต้นไม้จะเสียใจ ยืนร้องไห้ ยืนร้องไห้ เด็กน่ารักเก่งจังเลย ต่อไปเด็กเก่งนะ อ่านพร้อมกับแม่ครูดีไหมคะ
ดี
ดี one two three
ต้นไม้ ต้นไม้มีชีวิต อย่าได้คิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้จะเสียใจ ยืนร้องไห้
จะเสียใจ
ยืนร้องไห้ ยืนร้องไห้
โอ้เยี่ยม เยี่ยมให้ตัวเองก่อนค่ะ1 2 3
เยี่ยมจริง
ทีนี้เด็กๆมาทบทวนซิว่าคำคล้องจองของต้นไม้เป็นอย่างไรบ้าง ต้นไม้เป็นยังไงคะ ต้นไม้เป็นยังไงคะ เขาเป็นอะไรคะการ์ตูน ต้นไม้มีชีวิต เด็กๆเป็นยังไง
ต้นไม้
เขาบอกว่าต้นไม้มีชีวิต อย่าได้คิดไปตัดต้นไม้ ถ้าตัดต้นไม้แล้วต้นไม้จะเป็นยังไง โอ้ต้นไม้จะเสียใจพอเขาเสียใจแล้วเป็นยังไงคะ ถ้าเขาเสียใจแล้วเขาเป็นยังไง เขาก็ร้องไห้ ใช่ไหมคะ ต้นไม้ก็ตายด้วย เขาเจ็บ เขาเจ็บ เก่งมาก
แล้วเขาเป็น
ค่ะนะคะ
หลังจากที่เราพาเด็กๆท่องคำคล้องจองแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะพาเด็กๆออกไปสำรวจต้นไม้กันได้แล้วค่ะ
สร้างข้อตกลงร่วมกันก่อน ทั้งหมดแถวตรง ก่อนที่เราจะเดินออกไปสำรวจ ต้นไม้ เรามาตกลงกันก่อนว่าหนึ่งเราต้องทำยังไง เดินให้เป็น ระเบียบ นะคะ ตะโกนโวกเวกเสียงดังไหมคะ ไม่ค่ะผลักกันเดินไปเลยค่ะ เด็กๆจะไปดูต้นอะไรคะ ต่อไปต้นอะไรลูก เจอต้นอะไรบ้าง ต้นอะไรคะ
ต้นไม้ยูง
มีค่ะด้วย
ต้นไม้ยูง
ต้นมะยม เป็นยังไงเอาสังเกตดูต้นมะยมเป็นยังไงคะ
ด้วยค่ะ
อะไรคะ
มันเป็นยางสีเขียว
อ๋อเป็นยางสีเขียว
มันมีตัวมันด้วยค่ะ
มีตัวแบบไหนลูก
อยากมัน
อ๋อ
เป็นสีเหลือง
น้องยิ้มบอกว่ามันมีก้านต้นมะยมเขามีก้าน
มีใบไม้ด้วยค่ะ
มีก้านมะยมด้วย
หนูอยากกินจังเลย
มีใบเขาเป็นยังไงลูกใบเขาเป็นยังไง
สีเขียว
สีเขียว
สวยงาม
ใบเขามีสีเขียวอย่างเดียวเหรอคะ
มีสีเหลืองด้วย
มีสีอะไรคะน้องยิ้ม
สีเหลือง
มีสีเหลืองด้วย อ๋ออันนี้ต้นอะไรเหรอคะ ทำไมไม่อะไรลูก มันตายหรือยังคะ น้องเบนเทบอกว่ามันตายมันไม่ยังไม่ตายมันเป็นยังไงสังเกตดูซิมันเป็นยังไงคะอ๋อมันขาด
มันกิน
อ๋อน้องยิ้มบอกว่ามันขาดหนอนมันกินเก่งมากลูก
ครับผมบอกว่า
ตอนนี้เด็กๆก็ได้มาสำรวจต้นไม้ในชุมชน
แก้วมังกรค่ะหนูเจอไก่
อ๋อมีแก้วมังกรด้วย
ต้นแก้วมังกรน่ะต้นแก้วมังกร
อ๋อทำไมรู้ว่าเป็นแก้วมังกรล่ะลูก
ว่ามันเป็นต้นแบบนี้
อ๋อเพราะว่าเป็นต้นแบบนี้เคยเห็นที่ไหนคะ
หนูเคยเห็น
อ๋อ
แก้วมังกรอยู่
สงสัยอะไรบ้าง
มันมีมังกร ผักกะเพรา ผักกะเพรา อู้ร้อนหนักแล้วค่ะหนูเห็นใบไม้ แม่ครูคะมีเห็ดด้วย แม่ครูคะมีรูด้วยค่ะรูอะไรก็ไม่รู้
อะไรคะ
ไปนั่งไฟ ค่ะเดี๋ยวน้องหนูก็เอาอันนี้มาทา
ใครทาให้ลูก
แม่ครูขาหางจระเข้พี่หนูเอามาทาหน้า
เหรอคะ
แม่ครูขามันมีดอกเข็มด้วยค่ะต้นกระบองเพชรตัวนี้ กระบองเพชรเอ้ย เก็บบ่เองเก็บที่
จากที่แม่ครูพาเด็กๆเดินสำรวจต้นไม้ในโรงเรียนแล้วก็ต้นไม้ในชุมชนเด็กๆเห็นตั้งหลายอย่างเลยเดี๋ยวก่อนอื่นแม่ครูจะให้ เด็กๆมาสะท้อนดูว่า นะคะว่าเด็กๆไปพบเจอต้นไม้อะไรที่หนูที่เด็กๆชอบและมีลักษณะอย่างไร ให้เด็กๆวาดรูปต้นไม้ที่เด็กๆชอบลงใน ใบงานใบนี้ดีไหมคะ
ดี
ไหนใครว่าดีก็มือขึ้น เอามือลงค่ะแม่ครูได้บอกให้ได้ว่าเด็กๆไหมคะ
ไม่
ไม่ให้วาดใครลูก
ให้วาดต้นไม้
เอาวาดต้นไม้ที่ หนู ชอบหนูไปสำรวจในโรงเรียนในชุมชนแล้วหนูชอบต้นไม้ต้นไหนแล้วหนูก็ มาวาดแล้วเด็กพอหนูวาดเสร็จก็มาบอกแม่ครูว่าหนูวาดต้นไม้ต้นนี้หนูชอบต้นนี้หนูไปเจอต้นนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วระบายสีเด็กๆต้องสังเกตลักษณะว่าต้นไม้ที่เด็กๆชอบเป็นลักษณะอย่างไรมีใบเป็นยังไงมีลำต้นเป็นยังไงและมีสีอะไรนะคะรับทราบ ต้นอะไรนะลูก
กระบองเพชร
อ๋อต้นกระบองเพชรลักษณะของต้นเขาเป็นยังไงคะ
มีต้นครับแล้วก็มีรากแล้วก็มีน้ำครับ
มีหนามด้วย
แล้วก็มีต้นไม้ครับ แล้วก็มีบ้านครับ มีต้นไม้อีกแล้วก็
ต้นไม้ที่หนูชอบหนูไปสำรวจมาหนูเจอต้นอะไรคะ
ต้นมะกรูด
พูดดังๆค่ะ
ต้นมะกรูด
ไหนต้นมะกรูดของหนูอยู่ไหนคะทำไมหนูถึงชอบต้นมะกรูด
ว่ามันหอม
อ๋ออะไรมันหอมคะ อะไรมันหอม
ใบ
อ๋อพูดดังๆค่ะอะไรของมะกรูดหอม ใบมะกรูดหอม กับอะไรอีกคะ
แล้วก็มันมีสี
มีอะไรนะลูก
ตรงนี้มันสีน้ำตาล
อ๋อต้นมะกรูดมีสีน้ำตาลหลังจากที่ เด็กๆไปสำรวจต้นไม้ในโรงเรียนกับชุมชนมาแล้วเด็กๆก็ไม่ได้มาอะไรคะ มาอะไรคะ เด็กๆก็ได้มา วาดรูปต้นไม้ที่หนูชอบแล้วเพื่อนก็ มานำเสนอ น้องพี่โก้มานำเสนอแล้วน้องพี่โก้ว่าต้นอะไรนะคะ อ๋อต้นกระบองเพชรอ๋อแสดงว่าไม่ฟังนะนี่น้องพี่โก้เขาว่าต้นกระบองเพชรกระบองเพชรเป็นยังไงคะ อะไรมันแหลม อ๋อเขาเรียกหนามไม่ใช่มันแหลมแหลมเขาเรียกว่าหนามต้นกระบองเพชร มันมีหนามแล้วต้นมันเป็นยังไงนะต้นของกระบองเพชรเป็นลักษณะยังไงคะ อ๋อเป็นลักษณะยาวๆเป็นยังไงอีก แล้วก็มีหนาม เนาะมีรากด้วย อ๋อมันกินได้เหรอโอ้แม่ครูยังไม่รู้นะว่ามันกินได้ว่าต้นกระบองเพชรกินได้หรือเปล่า นะคะ ใครรู้ไหมคะจับปุ๊ จับปุ๊ เฮ โชเดอ มี น่า มาดูของ มาดูต้นของใครคะลูกนี่ ของน้องโอมเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าน้องโอม เขาวาดต้นอะไรคะ น้องโอมวาดต้นอะไรนะลูก เอาต้นมะกรูดใครบอกว่าต้นหอมแสดงว่าเด็กๆไม่เอาหูวิเศษฟังเพื่อนพูด น้องโอมว่าต้นมะกรูดต้นมะกรูดเป็นยังไงน้องโอม น้องโอมบอกว่าต้นเขาเป็นยังไงคะ ต้นมะกรูดเล็กเหรอคะ อ๋อบางครั้งต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มี แล้วลำต้นเขาเป็นยังไง ลำต้นเขาเป็นยังไงคะนี่ ลำต้นเขาเป็นยังไงคะนี่ เป็นยังไงคะ ลำต้นเขาเป็นยังไง อ๋อเล็กเหรอ อ๋อน้องโอมเพราะว่าลูกต้นมะกรูดเตี้ยๆเล็กๆจริงๆแล้วต้นบ้านใครมีต้นมะกรูดยกมือขึ้น เอามือลงค่ะระหว่างต้นมะกรูดกับต้นกระบองเพชรมันต่างกันตรงไหนคะ เด็กน่ารักเขาจะยกมือใช่ไหมคะ น้องยิ้มค่ะมันเขาต่างกันตรงไหน เดี๋ยวน้องยิ้มค่ะต่างกันตรงไหนลูก กระบองเพชรมันมี หนามต้นมะกรูดเป็นยังไง ไม่มีหนาม น้องกุลพัฒน์ค่ะฟังกุลพัฒน์ต่อเขาต่างกันตรงไหนคะเขาไม่เหมือน
มันเหมือนกัน
สีอะไรคะ
สีของต้น แต่นิ้วต้น ผมไม่
อ๋อสีน้องปีโก้สีไม่ สีต่างกันน้องการ์ตูนบอกว่าสีต่างกัน ไหนตักระหว่างตักกระบองเพชรกับต้นมะกรูด มันไม่เหมือนกันตรงไหนไหนใครจะตอบอีกคะลูก กับต้นมะกรูดตรงไหนก็ไม่เหมือนกัน
ต้นใบ
ตรงใบ น้อง วีว่าบอกว่าตรงใบไม่เหมื กัน
ต้นกระบองเพชรมันไม่มีใบ
อ๋อกระบองเพชรไม่มีใบ ต้นมะกรูดเป็นยังไงคะ
มีใบ
ต้นมะกรูดมีใบ แล้วเป็นยังไงอีกเป็นยังไงอีกไปต่อ โอ้น้องไก่น้อยบอกว่าต้นอะไรหอมคะ น้องไก่น้อยบอกว่าต้นมะกรูดไม่มีกลิ่นเขามีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ นี่แหละนะคะ ความแตกต่างของต้นไม้ หากของเรากำลังสบายจงตบมือกัน หากของเรากำลังสบาย